ตอนนี้น้องโมเดลก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวที่วัดสแกนะ แล้วก่อนนะ เปิดน้องโมเดลเปิดกันแปะเลยค่ะ อ่า
น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องโมเดลนะคะจะไปทำบุญที่วัดนะคะเดี๋ยวให้เราติดตามดูนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอ้ใส่แว่นไหนหันหน้ามาให้แม่ดูหน่อย โอ้โหสวยมาก จะไปไหนวันนี้หนูจะไปไหนคะ
อยู่ไปทำบุญ
โอ้ไปทำบุญ ที่ไหนคะ
เรียกสัก
ที่วัด <laughs> ยืนรอแถวนี้ก่อนลูก พี่เขาขนต้นไม้กันอยู่ลูก นอนป้าป้าดูพูดว่าอะไรอ่ะ บอกซื้อขนมมาฝากเลยนะบ๊ายบาย ไปเดินไป อ่ะเดินขึ้นไปเดินดูทางด้วยเดี๋ยวหัวเข่าเลือด <laughs> ไอ้สี่เร็วไปไปนู่นป้าเดินขึ้นไปนู่นแล้วไป ไป
หนูตั้งใจใส่สีนี้อยู่แล้วคุณหนู
ไป
น้องชื่อ น้องชื่อเจียวใส่แว่น
<laughs> เออซื้อแต่แว่น ไป เดี๋ยวเจอกันที่วัดเลยนะคะไปถวายนั่งลงนั่งลง
เอาน้ำมาเอาน้ำใส่เอาแก้วมา ขวดน้ำ เอ้ย ดื้อเปล่า ไหนบอกที่ดื้อไหม
นี่นะคะก็พาน้องโมเดลนะคะมาถวายเพลพระเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ เออหรือจะไปนู่นไปให้อาหารปลาทางนู้นก่อน หืมไปให้อาหารปลาก่อนไหม เออโอเคเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะคะ ตอนนี้น้องโมเดลก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวที่วัดสแกนะคะคุณยายเนี่ยทำเห็นไหมน้องโมเดลคุณยายนั่งอยู่ในเรือเลยเห็นไหมเจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะเนี่ยอยู่ที่ อยุธยานะคะ วัดสแก เนี่ยน้องโมเดลมากินตั้งแต่น้องโมเดลอยู่ แม่ยังไม่ท้องเลยยังไม่ท้องยังไม่มีน้องโมเดลเลยตอนนี้น้องโมเดลโตเป็นสาวจะพาน้องโมเดลไปกินเตี๋ยวกันนะคะเก้าอี้นั่งข้างบนมันจะมีเก้าอี้นั่งอยู่ข้างบนเนี่ย ค่ะหยิบเลยนี่ดอกไม้ไม่ได้หยิบดอกไม้เลยหรอก อ่าเขาได้หยิบเองเลย อ่า มา หยิบธูปอันหนึ่งน้องเดลหยิบธูปอันหนึ่ง แล้วป้าหยิบธูปอันหนึ่ง แล้วกันนะ วันนี้น้องโมเดลก็จะมาถึงวัดสตือนะคะจังหวัดอยุธยา เนี่ยน้องโมเดลมาไหว้พระ กราบสามทีหรอกหนึ่ง กราบอีกกราบอีกทีหนึ่ง สอง กราบอีกทีหนึ่งค่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าได้ค่ะน้องโมเดลทุจ้าก่อน ทุจ้าค่ะอืมเรียกว่าพระนะคะ
นี่ใส่กระมังไม่ใส่ตะเกียงครับ นี่วางเลย
อืม ใส่กระมัง อ่าทุจ้า นะคะ มาปิดทองอ่ะ ทอง
นี่ของที่ป้าเยอะเลย
ให้ป้าหน่อยให้ป้าให้น้องโมเดลให้ ให้น้องโมเดลไปแผ่นหนึ่ง
นี่เดี๋ยวไปแปะ
อ่ะไปปิดเลย
แปะอย่างนี้ลูกแปะนี่ เนาะ
เอาทองไปปิดนะคะลูก ปิดพระ อ่าดูเลยไปปิดเลยเดินดูบันไดด้วยลูกเนี่ยนะคะ พระองค์ใหญ่นะ
อ้าวหนูไม่ต้องเอาออกไปอย่างนั้นลูก ทำไมทำไม
อะไรลูก
เราเอาออกจากเราใส่เทที่มือ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวป้าทำให้ดู
เดี๋ยวป้าทำให้ดูว่าทำยังไงโอเคไหมไป
อ่ะขึ้นไป
เปิดน้องโมเดลเปิดกัน
เดี๋ยวร่วงลูก
เปิดอ่ะเอา
ไม่ต้องหยิบออกมาลูก
เอาเอาปล่อยอ่ะแปะเลยน้องโมเดลแปะเลยค่ะ อ่าโอ้โหโอ้โห เก่งมากค่ะ อ่าติดมือติดมือเอา เอาใหม่เอาใหม่อ่ะแกะกดลงไปลูกกดไปกดท้องใส่พระไว้แปะที่พระเลยลูก
อืมนี่ไม่ต้องนี่กดเลยลูกนี่กดนี้เลย
นี่ อ่ะกดกดที่ป้าเลยลูก
กดที่กระดาษสิลูกนี่
กดกดเออ
ได้
ไปเดินไปไปแปะตรงท้ายบ้างไปเดินไปนู้นป้าเดินไปโน่นแล้ว
อืม
ไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะ
กดเลย
ไปครับพี่เดวโอ้โห ท้องเต็มมือเลยไปไม่เป็นไรลูกไปแปะอีกปะ ไปแปะอีกนะระวังตกไปนะลูกดูด้วยนะ
นั่งอะไรได้เนี่ย นั่งได้ทำไมจะไม่ได้
อ่ะ
ตัวนี้จะแตกนะ
ไปป้าแปะเริ่มป้าไปนู่นแล้ว อันนี้แปะแปะตรงนี้ก่อนแปะตรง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 ลำตัวมั้ง
อ่ะ
ตรงนี้ตรงตรงท้องเนี่ยแปะตรงท้องเนี่ย อ่า
ขนมแปะ
ดูสิดูท้องนี่น้องโมเดลดูสิ
อืม ถึงนะครับ อ่ามันจิ้มออกมาหมดเลย
ว้าย <laughs> เอาแล้วนึกแปะเลยเลยปล่อยแปะไปที่พระเลยเหรออ่า แต่แม่เอาแปะมา นี่ <laughs> น้องโมเดลตอนนี้ก็แปะ ทองนะคะ เพราะพระองค์ใหญ่มากดูโน่นโอ้โหยังไม่สุดเลยหนึ่งเท้า แล้วไปข้างหน้าโน่นอีกโอ้ยาวเลย องค์ใหญ่มากนี่วัดนะเออหลวงพ่อเลยนะ นะปะ วัดสตือนะ ไปไปก่อนน้องโมเดลจะเอาเหรียญนะเอาเหรียญมาแปะไปที่องค์พระนะคะแล้วก็เอาทองทับอีกทีหนึ่ง ได้ไหมคะ เฮ้ยน้องโมเดลจะเอาพระ เออตังเอาเหรียญเหรียญนะลูกโอ้โหแปะตรงสูงหน่อยแปะตรงสูงอุ้ยอยู่แล้วเอาได้เลยแปะอยู่แล้วปล่อยเลยลูก
อ้าว
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่น้องไม่หยิบมาลูกเอาใหม่ลูก หยิบมา อันนี้เอาใหม่เนี่ย ให้ป้าแปะ อ่าอยู่แล้ว โอ้ยทองเต็มแล้วป้านนเรียนอะไรนู่นน่ะไป
น้องโมเดลเก็บมาค่ะ
มันได้จะเปลี่ยนมาลูกไปทำมาแปะก่อน
เดี๋ยวป้าไปให้เลย
เอาหัวชนแล้ว
เดี๋ยวถ้าแกดูเขา
อ่าอยู่ไหมอ่าเอาใหม่อีกทีนึง เอาใหม่อีกทีนึงเอาใหม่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 เอาอีกทีนึงอ่ะช่วยป้าช่วยกัน
มาอยู่
แปะตรงทองนิ่มๆหน่อยเนี่ยเหมือนจะตรงนี้น่ะ โอ้โห นี่ โอเค ตรงปลายเท้าละ โอ้ยดูวิ่งเดี๋ยววิ่ง
ที่นี่กว่า
อ๋อค่ะ
จ้ะค่ะ
ตรงตรงตรงนี้มีนะ
อืมนะคะลูก
แต่แต่ตรงนี้แต่ตรง
ค่ะเอาไปตรงนู้นก่อน
นี้ไม่มีเลย
โอ้ค่ะ โอ้ไปตรงนู้นก่อนตรงนี้ไม่มีเลยเหรอลูก อ่าไปตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้เป็นขี้ตะไคร่น้ำนะ นี่อันนี้แปะกับป้าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาแปะ
เออที่ตะไคร่น้ำ
อ่าน้องมาได้แปะด้วย
ที่พึ่งเปล่า
หืม
ที่พึ่งเปล่า
เนี่ยเหรอ
นี่นะ
อ๋อตอนแรกนึกว่าขี้ตะไคร่น้ำอ๋อขี้ผึ้ง แล้วไม่ได้ว่าแปะกับป้าเนี่ยไม่ค่อยมีคนแปะนะแถวเนี้ยไม่มีแต่รอยเก่า
แต่ไม่อยู่หรือเปล่า
ๆอืม เดี๋ยวแปะกับป้าไปไปกดกับป้า โอ้โหดูน้องมาเยอะแกะ โอ้ เก่งมากค่ะทิ้งใส่ตะกร้าเลยค่ะ
อ่า
เก่งมากค่ะ หื
ตรงนี้
เท้าเล็บเท้านะพระนะคะ
อันนี้ปลาเราไม่ต้องเก็บหรอก
อย่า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 ตกไปลูก
นี่มีไหม
นี่มีใหม่อีก มีใหม่อีกเยอะที่ป้ามีเยอะเลยนะ
เก็บกระดาษมา
เก็บกระดาษมา <laughs> แบบแปะอันใหม่ได้อันเก่า <laughs> มาติดมือมา
เดี๋ยวค่อยเก็บลูก
อันสุดท้ายแล้วกดด้วยกัน อืม อืมเอาไป
ทูจ้า
จุจ้า ทิ้งขยะเลยค่ะ ไปไปเดินไปงุ้นเลยค่ะ
เรียบร้อยภารกิจ
อย่าไปตีระฆัง วิ่งดูด้วยนะโลกจะตกไปนะ นี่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 ร้อนเท้าเดินบนแผ่นสีเขียวลง
เรื่องคนเสียหลวงยา
อืมอืม
เจริญพรแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมา
อ่าเหมือนเสียงเพลงวะ เหมือนเสียงเพลงที่แม่เปิดให้ฟังว่าเสียงเพลงพระสวดอ่ะเนี่ยเหมือนไหม เหมือนป่ะ นะ มาเร็วเดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวกลัวป้าตีคล้องนะนี่ไปตีระฆังดีกว่าไปตีเป้ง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 ดีกว่า นี่นี่ดูป้านี่เร็ว ป้าได้ตีไปเลย มาเร็ว เดี๋ยวแดดร้อนมาเร็วมา
มาเร็ว มาเร็วลูก
ป้าป้าอุ้มมาเลยให้ป้าอุ้มมาเลย ไม่เอาป้า ไม่เอา น้องเดียวรอป้าแล้วน้องเดียวกลัว ตีไหมตีป่ะเอาป่ะให้ป้าอุ้มมาป่ะ ไม่เอา เดี๋ยวดูใส่หมวกยังไงนะ เกิดวันอังคารสีชมพูลูกสีชมพูลูกสีชมพู
แถวนี้ลูกแถวนี้ลูก นี่ของหนูแถวนี้อ่ะหนูชอบอันไหนหนูหยิบเลย
โยม
สีชมพูลูกสีชมพูน้องเดียวต้องสีชมพูค่ะ
การสงฆ์ก็ได้เชิญชวนให้ว่า
ยกพานเลยค่ะลูก
วัด
อ่าไป
มาก็ จะยกให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ไปลอยกัน
ไปแล้วนะ
ถ้าตามกำหนดการที่กล่าวแล้วว่าเราจะยกตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วแต่บังเอิญว่ามาพบกับเหตุการณ์ไข้โควิด
ให้ป้าใส่เลยค่ะ อ่านี่น้องเดียวนี่ลอยในน้ำหนึ่งลอยในน้ำให้ป้าพาไปลูกมาไปกับป้า
สิบเก้าระบาดก็เลยต้องหยุดไปก่อน
เอาไป
อืม
เป็นการเปิดโอกาสให้ญาติโยม
เอาวางพานก่อนเดี๋ยวจุดเทียนกันก่อนลูก
นี่จุดเทียนตรงนี้กันค่ะ
สาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้า
จุดเทียนกันค่ะ
วางไว้นี้เลยเดี๋ยวป้าช่วยจุด
ภาพอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นก็เชื่อเชิญเจริญศรัทธาแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกคนทุกท่านกันแล้วกันคนใดที่ถูกแล้วคนใดเป็นเจ้าภาพแล้วก็ขออนุโมทนาคนใดยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพตั้งใจจะเป็นเจ้าภาพสร้างศาลสีสูเจ้า
อืม
ติดแล้ว
ฟ้า ศาลาอเนกประสงค์ของวัดตีก็ขออนุโมทนาก็ขอญาติโยม
ยกมาเลยค่ะ
อ่า
สาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาวัดปฏิทุกโยมทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวป้าช่วยเดี๋ยวไฟจะไหม้ผมนะ
จงประสบพบแต่ความสำเร็จสมบูรณ์ในสิ่งที่ตนปรารถนา
นี่เดี๋ยววางตรงนี้กันเดี๋ยวหนูหยิบแล้ววางลงน้ำเลยนะเดี๋ยวป้าอุ้ม
เดี๋ยวป้าอุ้มก่อน
ตามที่ตั้งใจมาขอพรจากหลวงพ่อโตพระนารายณ์ใหญ่ของวัดปฏิทุกโยมทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
หยิบหยิบเฉพาะดอกไม้ลูกไม่ใช่ผ่าน
หยิบเฉพาะดอกไม้ อ่ะ
อ่าถือตรงนั้นนะลูก อร่อยน้ำเลย
อุ้ยระวังอ่ะ
เดินทางญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
เฮ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยน้องเดียวปล่อยป่ะอ่ะ
ที่ผ่าน
ปล่อยดูอันนี้ก็ได้เนี่ยดาวเรืองเนี่ย
เอ้ยไม่ปล่อยนะอ่ะน้องเดียวหยิบดาวเรืองปล่อยเลยค่ะ
มาด้วยความศรัทธา
อ่ะ
ปล่อยลงไปเลย
หยิบแล้วปล่อยดาวเรืองค่ะ
เชื่อความเมตตา
เออ
โน่นอ๋อไม่ได้ไปโน่นแล้ว
สตรี
น้องเดียวไปนู่นแล
มาเพื่อ้มาปิดทอง
วอ่าทูจ้าก่อน
ขอพรหลวงพ่อ
อ่า
หรือบางโยมบางคนบางท่านก็ สิ่งของ จะเป็นเหมือน
นี่น้องโมเดลหยอดใส่บาตรหยอดใส่บาตรให้ป้าทำให้ดูเนี่ยหยอดใส่ใส่บาตรไปในนี้ชึบใส่ไปในนี้เลยค่ะ ใส่ค่ะอ่าค่ะเอาต่อไปเนี่ย อ่า
หยิบเลยลูก
หยิบเลยค่ะหยิบใส่บาตรเลยค่ะ
ไปเลย
เนี่ยอย่างที่ป้า
ใส่หมดเลยลูก
ใส่หมดถ้วยที่ป้าถือเลยล่ะค่ะ อ๋อเทอัตโนมัติเลยนะ
ก็เป็นสายพานเนี่ยเพราะนั่นก็ความถ้วยความถ้วย ไปลูก ไปไหม ไปเลยเดี๋ยวมันจะร่วงตรงนี้
<laughs> อ่ะหยอดให้หมดเลยค่ะ อ๋อแม่ใส่สิอ่าอ่าอ่าแม่ใส่ด้วย โอ้อ่า เอาเลยใส่เลยค่ะค่อยๆหย่อนนะค่อยๆหย่อนค่ะ เป็นเศรษฐีอายุมั่นขวัญยืน สมหวัง มีทองมีเงินมีทอง ร่ำรวย ตลอดไป <laughs> มีเกียรติ มีลาภเอามีลาภมาแล้วเลยมีลาภมาแล้วลูก
เนี่ยอันนี้เนี่ย
อันนี้เลยอันนี้เลยเร็ว มีลาภแล้ว
เนี่ยนี่
อันนี้อันนี้ <laughs> เอาเก่งมากค่ะจะไม่
นี่เรื่องนี้นะ
อ่ะอันนี้อ่ะ โอ้โอ้โอ้นี่ <laughs> เร็วเร็วเร็วมีทรัพย์พ้นภัยน้องไม่ได้พ้นภัยเลย ภัยพ้นโลก
โอ้
พ้นโศก
เรียบร้อยหมดแล้ว
โลกแล้วมาแล้วจ้าจ้า อ่า อ่าระวังตกลูก ระวังตก ใช่ ไม่ได้ถึงบ้านแล้วบ๊ายบาย
บ้านแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆ
โห
แม่จะ
ค่ะ